ความเป็นมาของตระกูลบุนนาค ตระกูลบุนนาคของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ต้นตระกูลพลพ่อค้าชาวอาหรับ นับถือศาสนาอิสลาม นิกายเจ้าเซ็น ในรัชกาลพระเจ้าบรมโกศ พระยาเพชรพิไล แห่งวงเฉกอาหมัด ได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ เฉกอาหมัดมีห้างค้าขายเป็นปึกแผ่น อยู่ที่ตำบลกายี ใกล้พระนครศรีอยุธยา ในสมัยพระเจ้าทรงธรรม เฉกอาหมัดได้เข้ารับราชการในกรมเจ้าท่า ทำความดีความชอบ จนได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งเป็นพระยาเฉกอาหมัดรัตนราชเศรษฐี เจ้ากรมท่าขวา ว่าที่จุฬาราชมนตรี ต่อมาได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าพระยาเฉกอาหมัดรัตนบดีที่สมุหนายก อัครมหาเสนาบดี ฝ่ายเหนือ ในวงเฉกอาหมัดชั้นที่หก มีบุตรคนสำคัญชื่อบุนนาค เป็นผู้กำเนิดตระกูลบุนนาคในสมัยรัตนโกสินทร์ ได้เป็นเจ้าพระยาอัครมหาเสนาบดีที่สมุหพระกลาโหมในรัชกาลที่หนึ่ง ผู้ที่สืบสกุลสายตรงบุตรคนสำคัญคือ นายดิษฐ์และนายทัดบุนนาค ท่านทั้งสองได้เข้ารับราชการตั้งแต่แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และเป็นและเป็นผู้มีบทบาทในการปกครองสยาม ตระกูลนี้ได้ครองตำแหน่งสูงสุดในราชการตลอดมา ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา มาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ บทบาททางด้านการเมืองการปกครอง สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ มีบทบาทสำคัญยิ่งคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ การเมืองการปกครองของไทย ได้รับมอบหมายในการทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มั่นคง เจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่รัชกาลที่สาม สมเด็จเจ้าพระยาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปกครองที่มีอิทธิพล และมีความสามารถยิ่งของประเทศ ในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่สามารถรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไว้ ได้ตลอดสมัยที่ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการ ท่ามกลางภยันตรายจากการคุกคามอธิปไตยของประเทศตะวันตก ที่มุ่งมาแสวงหาอาณานิคมในประเทศแถบทวีปเอเชีย นอกจากนี้ยังดำเนินการปราบปรามผู้ทุจริตคิดมิชอบ เช่น ปราบพวกอั้งยี่ให้สงบ ราบคาบ ได้ด้วยวิธีอันแนบเนียน อีกทั้งยังเป็นนักเศรษฐกิจการคลัง สามารถแก้ไขภาวะเงินเฟ้อ เงินปลอม ได้อย่างเรียบร้อย และยังได้วางรากฐานทางเศรษฐกิจสมัยใหม่ให้แก่ประเทศไทยด้วย โดยเฉพาะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจจากแบบผูกขาดมาเป็นแบบเสรี บทบาททางด้านการต่างประเทศ การที่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เคยทำงานร่วมกับบิดา ท่านสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ตั้งแต่รัชกาลที่สาม โดยเฉพาะกิจการที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ทำให้มีโอกาสติดต่อสนิทสนมกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะมิชชันนารีอเมริกัน สมเด็จเจ้าพระยามีบทบาททางด้านการต่างประเทศในสมัยรัชกาลที่สามและสี่ คือการทำสนธิสัญญาเบาริงกับอังกฤษ การดำเนินความสัมพันธ์กับฝรั่งเศส การดำเนินความสัมพันธ์กับจีน การติดต่อสมาคมกับชาวตะวันตก และความสนใจในวิทยาการสมัยใหม่ จนชาวต่างประเทศที่มีโอกาสติดต่อกับท่าน ต่างยกย่องว่าท่านมีอัธยาศัยดี มีสติปัญญาเฉียบแหลม และมีความสามารถยอดเยี่ยม งานทางด้านวิทยาการสมัยใหม่ทางการแพทย์ ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เกิดการพัฒนาที่น่าสนใจประการหนึ่งคือ พัฒนาทางการแพทย์สมัยใหม่ โดยสังคมไทยได้เรียนรู้พัฒนาทางด้านการแพทย์ตะวันตก จากกลุ่มมิชชันนารี เนื่องจากการที่คนอเมริกันในสมัยนั้น จะสามารถเป็นอาสาสมัครเผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ได้ จะต้องเข้ารับการศึกษาทางการแพทย์เสียก่อน เพื่อใช้วิทยาการทางการแพทย์ เป็นเครื่องมือโน้มน้าวให้ผู้คนในท้องถิ่นเกิดความสนใจ และเลื่อมใสในศาสนาของตน การดำเนินการด้านการแพทย์ของกลุ่มมิชชันนารี ได้รับการสนับสนุนจากสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นหลวงนายสิบ มิชชันนารีมิชชันนารีได้เผยแพร่การแพทย์สมัยใหม่ จนมีการตั้งโรงพยาบาลของแพทย์มิชชันนารีในกรุงเทพและต่างจังหวัด งานทางด้านสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่สาม จมื่นไวยวรนาถ หรือสมเด็จเจ้าพระยาในขณะนั้น ได้รับมอบหมายให้ลงไปเป็นแม่กองสร้างป้อมที่บางจะเกง เพื่อให้เป็นที่อยู่ของแม่ทัพที่เมืองสมุทรปราการ สร้างเสร็จในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม และพระราชทานนามว่า ป้อมเสือซ่อมเล็บ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์โปรดให้สร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทขึ้น ภายหลังจากเสด็จกลับจากประพาสสิงคโปร์และชวา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า แต่เดิมจะสร้างที่นั่งเป็นยอดโดม ใช้เสด็จออกขุนนาง โดยต่อเนื่องกับพระที่นั่งมูลสถานบรรพอาสน์และพระที่นั่งสมมุติเทวราชอุปบัติ โดยมีท้องพระโรงกลางเป็นทางเชื่อม การสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนี้ สร้างเป็นตึกสามชั้น โดยเจ้าพระยาสุวงศ์มหาโกษาธิบดีเป็นแม่กอง นายยอนคุณมิตร เป็นผู้ออกแบบหลังคาเป็นยอดโดม แต่สมเด็จเจ้าพระยาได้กราบบังคมทูลขอให้ทำเป็นยอดปราสาท ดังนั้นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทจึงเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างศิลปะไทยและยุโรป ซึ่งเรียกกันตามสามัญว่า หัวมงกุฎท้ายมังกร งานทางด้านศาสนา สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นผู้มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ได้ปฏิบัติตนตามประเพณีของพุทธศาสนิกชน เช่นการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างวัดวาอารามต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ดังจะได้เห็นในจังหวัดราชบุรี ที่มีการสร้างวัดสมเด็จพระประสิทธิดาราม วัดศรีสุริยวงศาราม ซึ่งเป็นวัดประจำตระกูลบุนนาค ที่สมเด็จเจ้าพระยาสร้างด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัว ด้วยศิลปะการก่อสร้าง เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมทางตะวันตก อันเป็นที่นิยมของคนในสมัยนั้น และเป็นลักษณะเด่นของวัดนี้ ช่างฝีมือปราณีตงดงาม และยังมีวัดบ้านซ่อง วัดโคกตะโก นอกจากนี้ยังได้มีการปฏิสังขรณ์วัด สัตนาถบริวัตรในจังหวัดราชบุรี และยังมีวัดประยุรวงศ์ในกรุงเทพ ซึ่งท่านรับหน้าที่บำรุงและปฏิสังขรณ์วัดต่อจากบิดา งานทางด้านวรรณกรรม สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ได้ส่งเสริมให้มีการแปลพงศาวดารจีนเป็นภาษาไทย เพราะเห็นว่าการอ่านพงศาวดารจีนเป็นการประเทืองสติปัญญาของผู้อ่าน ให้มีความเฉลียวฉลาด สามารถหยั่งรู้จิตใจคน ตลอดจนให้ความรู้ทางด้านตำราพิชัยสงคราม เหมาะสำหรับนักปกครองหรือขุนนางทั่วไป ทั้งยังส่งเสริมวัฒนธรรมทางจิตใจ ในเรื่องของความกตัญญู ความเสียสละ และความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ สมเด็จเจ้าพระยามีความสนใจนักปราชญ์จีนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ มีการแปลพงศาวดารจีนเป็นภาษาไทยทั้งหมด สิบเก้า เรื่อง เช่น ไซจิ้ง ตั้งจิ้ง ซองกัง เป็นต้น นอกจากวรรณกรรมจีนแล้ว สมเด็จเจ้าพระยายังได้จัดพิมพ์วรรณกรรมไทยเช่น พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เรื่องอิเหนา และเรื่องอื่นๆ เพื่อเผยแพร่ให้สามัญชนได้อ่านมากขึ้น งานทางด้านการศึกษา ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทางราชการได้จัดตั้งโรงเรียนมัธยมขึ้น ณ จวนสมเด็จเจ้าพระยา เรียกว่าโรงเรียนมัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โดยมีตราประจำโรงเรียนคือ รูปเสมาสุริยมณฑล เพื่อเป็นเกียรติแด่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ และสัญลักษณ์ดังกล่าว ยังเป็นรากฐานสำคัญของสถาบันมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากนั้นได้มีการจัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยาขึ้นอีกแผนก ภายหลังจึงยกระดับเป็นวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ส่วนโรงเรียนมัธยมศึกษาบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสาธิตวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา หรือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในปัจจุบัน ชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เรียกตัวเองว่าลูกสุริยะ สืบเนื่องมาจากการที่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ได้รับพระราชทานตราสุริยมณฑลเป็นตราประจำตัว โดยทางสถาบันได้จัดพิธีรำลึกถึงท่านในวันที่ สิบเก้า มกราคมของทุกปี โดยเรียกว่าวันคล้ายวันพิราลัยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ นอกจากนี้ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ยังมีอนุสาวรีย์สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ตั้งอยู่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และบริเวณใกล้เคียงยังมีศาลสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์